ป๊บนึงนะ
เล่นกับทีพอยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเล่นกับน้องรักเกมนึงก่อน
โอ้ยเกินไปเปล่า
เฮ้ยพี่โก้เป็นอะไรกับซีพอยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ฟังนะทำคลิปบ้าอะไรกูงงว่าคุยกันทุกวันน่ะอาโก้
เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกันคุย
ไอ้ไต่
ไม่ไม่
กันปกติเดี๋ยวเปล่า
คือไม่คนดูอะสงสัยตั้งแต่ทำคลิปแบบลงคลิปละครั้ง
คือ ไม่ฟังนายนะฟังนายฟังนายฟังนาย
เออ ตึงโคตรตึง
ไม่แล้วคนทำคลิปกันต้องเป็นแฟนกันเลยเหรอ
ไม่แล้วคืออะไรทำคลิปอะไรเขียนว่าพี่เต๋าเขียนในแชท
เออ นะ
อะไรพี่เต๋า
อ่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่มีซีพอยก็ลืมซีเล็กเลยนั่นน่ะ
อะไรอีก
ใจเย็นนายใจเย็นรู้
จริงไหมที่เขาบอกวันนั้นวุฒิทำแววตาลูกชูใส่โก้
นายปากแตกไม่คุ้ม
โอเคโอเคโอเคพี่อามาสวัสดีครับ
โอ้ยพี่จะแกนนะนี่ไม่บาพี่ลบนะ
เออพี่จะหัวเนี่ยพี่เห็นแรงดินสำคัญกว่าผมเลยเนี่ยเอาแล้วไอ้หนุ่มเว้ยไอ้หนุ่มไฮโซ
ไม่วุฒินะขอระบายอะไรได้ไหม
สวัสดีครับขอถามหน่อย
ครับผมได้เลยพี่นาย
วันนั้นนายทำโก้ลบ80โก้ปิด stream เลิกแต่ว่าคนนั้นทำลบไม่เลิก
อ้าว
อย่าปัญญาอ่อนใครอีก
สองมาตรฐานเกินไม่ไหวนะ
ใช่ อะไรอีก
เชี่ยเกินอ่ะพี่โก้
มัน ไม่ดีจริงๆนะมันไม่ดีจริงๆนะมันน่าเกลียดวะ
เออ มี
ไม่น้องวุฒิหายไปไหนมา
เฮ้ย เทียนายอย่าให้พูดเทียนายรู้
ไม่วุฒิพี่รู้วุฒิ
ผมมาอยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหนนายรู้ใช่ปะล่ะเขาหายไปไหน
โอเค
ก็ ติดถ้ำอะไรนะ MH อะไรปะ
ตั้งแต่เข้าไปมาถ้าหมดแปซิฟิกไปเนี่ยก็เปลี่ยนคนเลยนะเราอ่ะ
อะไรอีก
ใช่ใช่ใช่นี่จะเข้าแบบเรียกแม่น้ำอุไรมา
อะไร
เวลา
นาย
อีกแม่น้ำอะไรอีก
นายเราจะเข้าน้องดาบไปอ่ะไม่ใช่
ไม่เอาวุฒิมา
ไม่เอาบ้ามนายบ้าม
บาปไม่เท่าไหร่มาวุฒิมาวุฒิมาแน่มา
เดี๋ยวมาโอเคเดี๋ยวเฮียมาเฮีย
แน่
<laughs>
มา
ไอ้วุฒิแล้วมีคนถามว่ารักพี่หนุ่ยไหมมีคน
เอ้ย
เอาคิดถึงพี่หนุ่ยไม่ใช่หรอวุฒิ
ไม่
สมัยเคียงบ่าเคียงอะไรตั้งแต่อีกเกมน่ะ
พี่ ก็ไม่ต้องเอาเรื่องคนอื่นหรอกเอาเรื่องตัวเองให้รอดกันเถอะ
เอาเ
เออจริงจริง
ไม่สรุปพี่ซีพลอยเขาไม่มีแฟนเหรอ
รื่องอะไรอะไรไม่รอดอะไรไม่รอด เอาถามพี่พี่จะรู้ไหมล่ะ
ไม่เขาไม่มีแฟนเลยดิเพราะเขาเลิกพี่
ไม่ คือถ้างั้นนายจีบนะ
แล้วพี่ก็ไม่ ได้คิดอะไรกับเขาใช่ปะพี่โก้
ก็ทำคลิปไปเฉยไงคิดอะไร
คือพี่ไม่ได้คิดอะไรกับซีพลอยกับซีเด็กอุ้ยชื่อก็คล้ายกันอยู่เด้อ
เออ
เอาแล้วซีเฟีย
เออไม่ใช่นั่นโซเฟีย
เฮ้ยผมว่าปืนนี้
อ๋อโอเค
ไม่
โคตรดีอ่ะ
บอกว่าไม่
เฮ้ยมันเกินไปแล้วนายโอ้ยเกิน
ไม่มีคนถามว่าวุฒิเคยกินเป็ดปักกิ่งจริงไหม
เออเคยกินเป็ดปักกิ่งจริงไหม
ปักกิ่งอะไรไม่เอาไม่มีนะ
เอ้า
พี่เบิร์ดครับสวัสดีครับ
เป็ดปักกิ่งอะไร
ไม่อะไรเป็ดไม่ใช่เป็ดปักกิ่งเป็ดเป็นปักอะไร
เฮ้ย
ก็กูลืมไม่รู้ไงกูก็ถาม
มันมาลื้ออะไรนี่ลื้อความทรงจำนี่
กูผิดไหม ความทรงจำอะไรเป็ดปิ่นปักไม่เคยกินหรอที่เกาหลีอ่ะวุฒิอย่าไร้สาระ
มึงไม่ใช่กูที่ไร้สาระมึงครับมึงเริ่มเฮ้ยพี่โก้มีบันไม้ขวา
ไหนอยู่ไหนบอกเลยเดี๋ยวพี่ยิงให้
ขวามือขวามือขวามือ
เจอ
ไม่เจ็บเป็ดเอาไม่แตกด้วย
เจ็ บโอ้ยโดนหัวไป150ไม่ตาย
สวยสวยแต่พี่ขวามือล้วนล้วนล้วนเบียร์ไฮเบียร์เบียร์
มาอีก น็อก
แตก
สวยโอเค
เชี่ยไม่ได้เก่งเลยเด้อ
เลยน้องชาย
ใช่เลยพี่ชายพี่รับ
วุฒิ นี่แล้วเนี่ยวุฒิรู้จักโซเฟียไหม
โซเฟียไหนนี่ไม่นายมึงฟังไหนเนี่ยสรุปมึงไม่สลิมมันอ่ะนายไม่ใช่
คนดูก็ถามดิ
ไม่
นะไม่ใช่
เอา
คือ
แล้ววุฒิอะไรนี่
ไม่ผมเหยียดสลิมอ่ะผมเหยียดสลิมอ่ะพี่เป็นแหละพี่โก
ไม่แล้ว
โอเคขอโทษ
พี่เป็นสลิมว่างั้นเถอะโอเคจูเจเกิน
มา อยากให้พี่โก้เล่นกับพี่พลอยโอ้
แชทมันสื่อแล้วมั้ง
คือทำคลิปกันนี่ต้องเป็นแฟนกันเลยเหรอนี่
ทำคลิปกันแต่ต้องทำแชทสีชมพูนี่ยังไงดิ
ไม่
แชทไหนอีก
สีชมพูไง
บอกไม่มีคนคุยไปลุยกันหลัง stream อันนี้ไม่เอา
<laughs> เฮ้ยเกินอย่าพูดความจริงดิหุบปากไว้
แล้วถ้าน้องคนนั้นนะเด็กภาคใต้อยู่ดูอยู่นะขาวๆอ่ะวุฒิผมก็เจ็บช้ำอยู่ทำน้องวุฒิผมเสียหลายระวังเสียหายด้วย
เฮ้ย มึงลื้อดิ
เอา
พี่นายคือผมไปเม้นมาเขาบอกว่า
พี่โก้บอกรักพี่ซีพลอยหน่อยครับ
พวก PS พูดไม่เพราะเลยพี่นายพูดเพราะๆหน่อยเดี๋ยว
สวัสดีครับคนด
สวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกๆคน
ู ทุกคนนะครับใครที่ยังเพิ่งเข้ามานะครับฝากชิมนี่ก่อนนะครับเป็ดปิ่นปักนะครับอร่อยมากครับ
นายไม่ใช่นะนี้
เอาสวัสดีครับนายเมินไม่ได้เมินครับสวัสดีเอิญนะครับคิดถึงเด้อ
ถึงนายมันเมินแต่เบิร์นควัน
ไม่ไหนแล้วคิดถึงใครอีกนี่คนไหนอีกนี่
เลินอูนเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
love เลย
อย่า
เพื่อนเยอะ
เพื่อนรักเลยเนี่ยรักมากเลยคนเนี้ยแต่เขาไม่รักเราอันนี้ก็งงอยู่
นายหยุด โอ้ไปเรื่อยเนี่ยสเต็ปล่อเหยื่อแบบเขาไม่รักเรา
เออ
มึงพอได้แล้วน้ำเน่าอ่ะพี่นาย
อะไรอ่ะ อ้าวน้ำเน่าเพราะ
บารมี PS หลอกเช็ด
ไม่
ไม่
FC
วุฒเคลียร์เรื่องวุฒกับโก้ก่อนไม่ต้องมายุ่งเรื่องนายเด้อ
ไม่จะเคลียร์อะไรมีอะไรให้เคลียร์
อะไรมีอะไรให้เคลียร์ผมอ้าวก็พี่โก้ก็เป็นแฟนพี่ฟอยส่วนผมก็โสดจบแค่
ไม่เอาก็เรื่องนั้นไงที่วุฒ
ทำคลิป
นั้น เอาทำคลิป
แฟนอะไรทำ
ไม่ฟังกูไม่ฟังกูสุดท้ายแล้วโก้เป็นแฟนพลอยใช่ไหม
ใช่
ไม่มึงชอบไม่ใช่มึงชอบพลอย
เฮ้ยไม่สมมุติ
ไม่
นะมึงชอบพลอยกู
อะสมมุติไว้อะ
ชอบพลอยกูไม่กู
ไม่จะมายัดเยียด
สมมุติ
ไม่ฟัง
ทำไม
กูกูชอบโซเฟีย
เฟียฟงดิสัตว์ไอพี่โก้คุณป่ะเขาทำคลิปกับแฟนอะกำลัง
ใน
ใครอะ
มาเรียงเลย
TikTok ก็เห็นอยู่
ใช่หรอ
เคทูพลอยอะไรปะ
อ่ะ
อะไรอีก
ใช่ไม่ใช่พี่โก้พี่ดิ้นทำไมนี่ว่า
วุฒฟังนะ120,000คลิปฟังพี่
อะ นั่น
ตามคลิป
ได้ข่าวว่าไปให้ติปกันถังไม้ด้วย
อะไรอีก
อะไรอีกอะไรก็ว่าเรื่องจริงโก้
พี่โก้เอาตังไปเปย์สาวเป็นพันพันบาท
หมื่นวุฒหมื่นประมาณหมื่น
ช่อง
ไม่เคยกดครับไม่เคยเปย์ใครครับ
วุฒหมื่น วุฒหลักหมื่นวุฒฟังนายหลักหมื่นวุฒฟังนายหลักหมื่นวุฒ
โก้เอ้ยพูดไปก็เต็มประตู
ฮะคืออะไรอะไรเต็มประตู
เอา เฮ้ยพูดจาไม่มีสัมมาคาราเมล
ไม่โก้ คารามะ
คารวะ
คาราเต้
นั่นน่ะสามตัว เอ้ยสองตัว
พี่โก้หน้าอูหน้าอูอุชเวดากอง แตก
ลมเอาแล้วจะหลานพี่ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรนั่นไม่หน้าอูมันมีด้วยเหรอ
เด็กเอ้ยหลังมาอีกรีบเอาดิพูดไม่เคลียร์เลย
ไม่ได้ลืมนายไม่เคย
ปั๊มยาอยู่พี
เร็ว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 
่ทำไมพี่ต้องด่าสุดหล่อเชี่ยทำไมต้องด่าสายสอ
ใครจะลืมลงใครจะลืมลงใครจะลืมลง
มึงไม่จะด่ากูทำไม มันอยู่ไหนเจโก้ชเวดากอง
วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องทรงเอเชเวดากองวันนี้ขอพูดเรื่อง
อุ้ยอุ้ย
ตายตาย
K2J
ใช่พี่โก้ขวาโกดังขวา
ตายตาย
ไม่
โกดัง
ไม่แล้วทำไมมา
ลืมอะไร
listen me listen me listen me ป้อง
ช้านี่
ไอ้
แตก
วุฒิเป็นสริมวุฒิเป็นสริม K2J X สริม
no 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 อ่ะพี่นายครับตั้งแต่พี่เก็บแต้มเก็บ quest พี่ได้ถึง 20คนหรือยังมีคนคอมเมนต์มา
วุฒิอย่าปัญญาอ่อนวุฒิอย่าปัญญาอ่อน พี่วุฒิครับจริงไหมครับแฟนเก่าพี่วุฒิชื่อ
เฮ้ยคุณจะพูดอะไรหนิพูด
คืออะไร
เอาคุณจะเล่นกับผมทำไมนะ
ไม่มี อะไรผมแค่พูดเฉยๆปะเฮ้ยคุณไปก็พอ
ไม่ผมก็พูดเฉยๆไหม
ขอโทษพี่ไปก่อน PR แต่ PR
เสียง
จริงไหมที่พี่วุฒิจะไปหาพี่ปิ่นปักที่เชียงใหม่
สะบัดมือใส่ ฮ่าฮ่า
อ่ะ
เฮ้ยนาย
ว้าว
คุณจะเกินไปนาย
พี่วุฒิจริงขอโทษขอโทษ
นาย
สวัสดีครับ
ขอโทษขอโทษ
นาย กีได้เกียรติเก
ใช่ครับเสียงคล้า
ิน
ก็วุฒิงานไม้เด็ดอะวุฒิ
ยๆกันหมดสวัสดีครับน้องแก้ม
อะไรไม่ติดอะไร
เฮ้ยวุดป่าซ้ายป่าซ้าย
ไอ้เนี่ยไอ้ฝรั่งขี้นกมันฝัดอะไรวะน่ะ
จะไปด่าเขาทำไมอ่ะเขาก็มีหัวใจนะเว้ย
ก็เขาฝัดเพชรฟรีไฟอ่ะ
ล่ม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 มันล่มไปเลยตอนไหนด้วยมาเล่น sniper ยี่สานวุฒ
ไอ้นายงงพรุ่งนี้ไอ้นายต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว
ครับพี่ไหน
เฮ้ยมันแต่งตัวเป็นมันแต่งตัวเป็นไอเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่ชิวๆครับชิวๆใครด่าปล่อยเลยครับวุฒขวาวุฒเอ้ยไม่ดูตั้งใจเล่นน้อย
ไอมันมือปืน มีนายเลยชี้เจ้าปากทำไม ไอซี
ล่ม
โอ้โหไม่โดนหัวเลยผมยิงแต่หัวไงผมไม่ยิงตัวตอนไหนอ่ะ
พี่วุฒิเป็นทรงเอหรือเปล่า
ตรงเอ
เจ็บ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 มันเจ็บ
ตรงเอเยทรงซอ
หลังเฮียเนอร์วุฒหลังเฮียเนอร์
โอ้ย
มันแล่น
โคตรตึงใส่อะไรโคตรตึง
มันแหลนแล้วมันแหลนแล้วมันตายมันตาย
โอเคครับน้องเบ้าตายพานตายพานเล็กตายพาน
มันตายนึง ไปกับผม
โอเค
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮียป้อมเฮียป้อมเฮียป้อม
ว้าวกูตายกูตกกูตกเฮียแม่ง
วุฒเอ้ยจะตายเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ยป้อมโอ้ยเรายิงไม่โดน
โอ้ยหาพิมพ์โน
ตายหนึ่งสวย
สวยโอเคเฮียป้อมเล็กเฮียป้อม
เจอกันเฉยใช่หรอ
เฮียป้อมป้อมไอ้ป้อมเอ้ยไอ้ป้อมไม่รู้ไอ้ป้อมไม่รู้ป้อมบอกไม่รู้
เบา คนคนคนละคนคนละคนคนละคน
อ่ะ เค
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
เห็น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 แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่โก้พี่โก้ตายพี่โก้พี่โก้วิ่งมาทำไมล่ะตายห่าแล้ว
Behind the house behind the house behind the house
โอเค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 
behind รั่ว behind รั่ว
เจ็บเจ็บแตก
สวย
ช่าไม่ได้แข่งกระจอกไอ้เชี่ยมึงไม่ค่อยกระจอกเลยช่าแม่งเดินอย่างโง่เลยกระจอกไอ้เจ้าทนายมันกระจอกจะมาช่า
บีไฮรู้ว่า
ไม่ไม่แล้วแอคเสียงทำไมนี่ก็เพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยแอคเสียงเขาเลยไม่มีใจนะ
ไม่ได้ดึงมันตึงเองเอ้าปากดีเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยพี่โก้ยังปากส้นตีนยังคงเดิมมาตรฐานของพี่เลยนะครับ
อะไร เอา เอาแล้วจะด่าพี่ทำไมนี่
คอมเมนต์เห็นแบบโคตรตึงไงเชี่ยเฮ้ยเจอไอซีไอซีบนป้อมปะ
ฝันดีครับใครเป็นน้องก็ฝันดีครับ ใช่ใช่ใช่เทิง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 
พี่ดันเลยผมขอเม็ดเดียว
ป้อมเทิงป้อมเทิง
ผมส่งผมส่งผมส่ง
เฮ้ยเทิงป้อมเทิงป้อม
เลี้ยงส่งเออไม่ใช่นะ
เทิงป้อมมุดเทิงป้อม
ไป
แรงเถือก
ไม่แล้ววุฒิรักแก๊ปจริงไหมอันนี้มีคนคอมเมนต์
จริงจริง
เฮ้ยถามคำถามเยอะแม่เป็นนักข่าวไปเนี่ย
เอาถามคนดูได้อย่าด่าแม่คน
เออวุฒิพี่สงสัยมานานละคือเมื่อ
อ๋อครับผม
นึกอะไรนะคอยที
ก่อนก่อนที่เองจะหายไปจาก Free Fire คือเองไปเล่นแต่กับโซเฟียโซเฟียเขาคือใครอะถามก่อน ฮะ
<laughs> โซเฟียไหนเดี๋ยวก่อนโซเฟียไหนผม
ก็ไหมครับสวัสดีครับ
ไม่โซเฟีย
ไม่
ดูการ์ตูน
กับปิดปาก
จริง
หรือเปล่าโซเฟียในดิสนีย์
คือใครเขาคอมเม
เออ
อ่ะ
นต์ว่าโซเฟียกับปิดปากนี่คือใครเขาถามอันนี้คนดู
ใช่
โอ้
ถาม
น้องวุฒิน้องวุฒิคนดูถามว่าเองชอบสาวแบบไหน
โอ้ยผมไม่ชอบใครเลยตอนเนี้ยเพราะไม่มีใครชอบผม
นี่ครับสวัสดีครับ ม
ตายหนึ่ง
ี
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
วุฒิจริงไหมมีคนบอกว่าวุฒิทิ้งเขาไป
พาย
เป็นแค่พี่น้องครับ
ยังไงก็
ได้ไหม
ยาฮู
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมไม่เคยโกรธเขาเลยนะเว้ยเฮ้ยมันมาเลือกกูได้ไงนี่ยังงงอยู่เลย
เฮ้ย
ใช่หรอ
ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเปล่า
ยิงแสกหน้าเขาเป้ามือเต็มดีกระโดดง้างฟาดดาบกูฟิลอะไรเกนจิไอพวกอิจฉากูจบไปตามบีดกระโดดหลบกระสุน
เล่น RMK กับ R เหรอครับ
skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PSN มาอ่ะเสร็จอะไรนี่
โอเควุฒิเสร็จแล้วใช่ไหมนี่เอายังนี่เองเล่นเองจะไม่เล่นกับพี่แล้วใช่ไหม
หมดประโยชน์แล้วไป
เออ
อ๋อโอเคไปก็ได้
หยอกพี่โก้ไม่ขอคำสุดท้ายได้ไหมนี่พี่รักซีพอยไหม
ทำคลิปไปเฉยแค่นั้นไปละ
เฮ้ยมึงไม่รักกูรักเทนนะ
รัก เออ
เหี้ยแม่งแล้วมันไปเลยพี่นายพี่คิดว่าเขาเป็นแฟนกันปะ
เรื่องของมึงเหอะไปไหนก็ไปคือกูคิดว่ามึงกับปิ่นปักกับเหมาะสมกันดีนะไปละ
นาย เชื่อไม่มีใครรักผมเลยทุกคนไม่มีใครรักผมเลยย่าไปหมดเลยงงไปครับเจอกันนะครับ
ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเปล่า
ยิงแสกหน้าเขาเป้ามือเต็มดีกระโดดง้างฟาดดาบกูฟิลอะไรเกนจิไอพวกอิจฉากูจบไปตามบีดกระโดดหลบกระสุน
เล่น RMK กับ R เหรอครับ
skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PSN มาอ่ะเสร็จอะไรนี่
โอเควุฒิเสร็จแล้วใช่ไหมนี่เอายังนี่เองเล่นเองจะ